นายจุติ สิริปัญญาพาณิชย์ นักธุรกิจหนุ่มจากจังหวัดพังงา ปรับพื้นที่สวนยางพาราเก่าของครอบครัวขนาด 12 ไร่ในบ้านบางแสก ตำบลทุ่งคาโงก อำเภอเมืองพังงา เป็นสวนทุเรียนพันธุ์ดีปลูกแบบยกโคก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขัง เนื่องจากพื้นที่อยู่ในที่ลุ่มและมีลำน้ำคลองพังงาขนาบสองด้าน ในสวนปลูกทุเรียนทองตำตัวกว่า 100 ต้น ซึ่งเป็นแชมป์ทุเรียนพื้นบ้านของพังงาในปี 2558 ทุเรียนพันธุ์สาลิกา 30 ต้น และหมอนทองอีกกว่า 300 ต้น โดยมีอดีตเกษตรอำเภอให้คำแนะนำเรื่องระบบการปลูกและดูแล ทุเรียนทองตำตัวและสาลิกาเริ่มให้ผลผลิตเป็นปีที่ 2 โดยใช้ต้นพันธุ์ที่เสียบยอดจากต้นแม่ทำให้ได้รสชาติและเนื้อสัมผัสใกล้เคียงต้นกำเนิดในอำเภอตะกั่วป่า ซึ่งผู้ที่ได้ชิมต่างบอกว่าอร่อยและมีคุณภาพไม่แพ้ต้นแม่ บรรยากาศภายในสวนเป็นธรรมชาติล้อมรอบด้วยสวนปาล์มสวนยาง และลำน้ำเหมาะแก่การพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่พร้อมให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชม ชิมผลผลิตและเลือกซื้อทุเรียนสดจากสวน ผลผลิตรุ่นที่ 2 จะเริ่มตัดจำหน่ายช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ ในราคากิโลกรัมละ 200 บาท ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามหรือสั่งจองล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 0810912740
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99